สวัสดีครับมื้อนี้ ปู่กับหลานหน่อยวันที่ยี่สิบห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบครับ ก็คือเก่า มื้อนี้ยายโต ออกมาใส่บาตรครับมารอพระคุณเจ้า ใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน
ฝนตก
ฝนตกมื้อนี้ ได้กับข้าวต้มไข่มื้อนี้ ได้ต้มไข่กับอันหุงข้าวเจ้า มารอใส่บาตร กับพระคุณเจ้าก็มาพอดี ครับ
นี่ไง
อ่ะ ฝนตกลิ่นๆนิดๆคือบ่เป็นหยังดอก
อยู่อยู่ นั่งอยู่
ไปวัดได้นั่งดน ทั้งบ่ท่านได้ขยัน
เอามันนั่งไป
มื้อนี้พระคุณเจ้าสี่รูปครับ
ทานาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
พากลับบ้านเราเถอะหิวข้าวแล้วเร็วๆ
ครับยายตัว พอดีเออหิวข้าวแล้วครับพูนครับก็ บ้านยายโตก็อยู่เกือบ เกือบสุดซอยครับที่เลี้ยวเห็นนี่เกือบสุดซอย เป็น บ้านหลังที่สอง ทางไปทางพุ่นถ้านับจากทางนี้ไปก็เป็น หลังที่ ห้านะครับ ร่องสุดท้าย ครับ อ่ะเดี๋ยวพายายโตเข้าบ้านละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ อัปเดตการป่วยของยายโตก็ คอยติดตามตอนต่อไปนะครับว่าความคืบหน้าอาการจะดีขึ้นจังใดแน่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ